Hi students, welcome to English Reading Grade 10 with me Teacher กบทิพย์ธนาสอนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆขอต้อนรับเข้าสู่คลาสเรียนภาษาอังกฤษนะคะ English Reading กับครูกบแล้วนะคะ วันนี้ครูมีตำนานมาฝากด้วย แต่จะเป็นตำนานเรื่องอะไรสนใจแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ นักเรียนคะทีนี้ก่อนที่จะไปฟังเรื่องของตำนานนะคะ เนื่องจากในเรื่องนี้จะมีการใช้ noun suffix ที่บอกถึงว่าใครทำอะไรเนี่ยอยู่หลายคำมากนะคะ ครูเลยจะพาพวกเรามารู้จักคำว่า suffix หรือปัจจัยกันก่อนนะคะ suffix ก็คือส่วนประกอบหลังคำหลักนั่นเอง ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งทางด้านไวยากรณ์ของคำ เพราะจะเป็นการทำให้หน้าที่ของคำเนี่ยมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น โดยเป็นการเปลี่ยนชนิดหรือประเภทของคำอาจจะเปลี่ยนจากคำกริยาไปเป็นคำนามก็ได้ ถ้าเราเอา suffix ไปเติมท้าย อย่างเช่นคำว่า employ เป็นกริยาแปลว่าว่าจ้าง ถ้าเราเติม suffix er ลงไป มันก็จะกลายเป็น employer ซึ่งแปลว่านายจ้างเป็นคำนามนั่นเอง หรือถ้าเกิดเราคำว่า employ มาเติม suffix ment ment นะคะ ก็จะกลายเป็นคำนาม employment ซึ่งแปลว่าการจ้างงานนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มของ verb suffix นะคะ เช่นคำกริยาที่มาจาก suffix ที่ลงท้ายด้วย ate en fy ise ตัวอย่างเช่นคำว่า activate identify อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือ adjective suffix เช่นคำที่ลงท้ายด้วย able able al ful ive แล้วก็ ious หรือ ous ตัวอย่างเช่นคำว่า flexible useful useless แล้วก็กลุ่มของพวก adverb suffix นะคะ เช่นคำที่เราเห็นหรือกลุ่มที่เราเห็นบ่อยๆ คือกลุ่มที่ลงท้ายด้วย suffix ly เช่นคำว่า quickly นั่นเองค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนเรื่องของการใช้ noun suffix ที่ลงท้ายด้วย ist er or ที่บอกถึงผู้ที่ทำสิ่งนั้นๆ นั่นเอง เริ่มคำแรกนะคะ tourist scientist ruler researcher emperor professor ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างของ noun suffix ในตำนานนี้นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังตำนานกันเลยค่ะ
A living legend?
Hoan Kiem Lake is an oasis of calm in the middle of the city of Hanoi. Local people and tourists don't just come here to escape from the noise of the city. They also hope to see the famous Hoan Kiem turtle. The legend of the Hoan Kiem turtle is well known in Vietnam. The legend goes back to the 15th century when China ruled the country. According to the story, the gods gave a magic sword to the Vietnamese ruler, Emperor Le Loi.
They told him to use it to defeat the Chinese army. After he defeated the Chinese, Le Loi was in a boat on a beautiful lake. A giant turtle rose out of the water and told him to return the sword. Before the emperor could speak, the sword flew out of his hand and into the turtle's mouth. The turtle then disappeared into the lake and returned the sword to the gods. From that day on, the lake was known as the Ho Hoan Kiem, or the Lake of the Returned Sword.
การที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาทะเลสาบฮอนเคียมแห่งเวียดนามนะคะ นอกจากพวกเขาจะหลีกหนีความวุ่นวายมาสัมผัสความสงบของธรรมชาติแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่พวกเขาหวังก็คือ หวังว่าจะได้เจอเต่ายักษ์แห่งตำนานนั่นเอง โดยย้อนหลังกลับไปในศตวรรษที่ 15 นะคะ ในยุคซึ่งชาวจีนหรือกองทัพจีนเนี่ยเข้ามาปกครองประเทศเวียดนาม แล้วต่อมาพระเจ้าก็เลยได้มาประทานดาบศักดิ์สิทธิ์ให้กับ Vietnamese ruler ก็คือกษัตริย์เลลอยนั่นเองค่ะ Emperor เลลอย เพื่อใช้ต่อสู้ to defeat the Chinese army ต่อสู้กองทัพจีนนั่นเอง หลังจากที่ท่านสามารถต่อสู้จนเอาชนะชาวจีนได้แล้วนะคะ ท่านไปล่องเรือทะเลสาบ ระหว่างที่ท่านอยู่บนเรือนั้นก็มีเต่ายักษ์โผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ทวงดาบคืนเพื่อเอาไปคืนพระเจ้านั่นเอง หลังจากที่เต่ายักษ์ได้ดาบจากท่านแล้ว ก็ดำหายลงไป disappear into the water หายลงไปทะเลสาบเหมือนเดิม ที่นี่ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นทะเลสาบแห่งการคืนดาบนั่นเองค่ะ
Some people think the legend of the turtle is just a story. However, some scientists say the lake really is home to a unique species of giant turtle. There have been many sightings of the turtles over the years. 3 turtles were seen in the 1960s. Researchers say the turtles are around 2 meters long and weigh about 200 kilograms.
การที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าที่นี่เป็นที่อยู่ของเต่ายักษ์สายพันธุ์พิเศษจริงๆ เพราะว่าได้มีการพบเจอเต่ายักษ์หลายครั้ง รวมทั้งในช่วงปี 1960 ซึ่งได้พบเจอเต่ายักษ์ถึง 3 ตัวนะคะ แต่ละตัวเนี่ยมีความยาวประมาณ 2 เมตร แล้วก็หนักกว่า 200 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ
Dr. Ha Dinh Duc, a professor at Hanoi National University, has studied the Hoan Kiem turtles since 1991. He believes one of these turtles is the turtle in the legend. This would make it at least 550 years old. The first time Dr. Duc saw one of the giant turtles was in 1991. Until then, he had believed the turtles had all died. He says it was love at first sight. He believes there now may only be one giant turtle left in the lake. If so, then it may be the last of its kind in the world. Dr. Duc has searched elsewhere in Vietnam and China for more, but he has only been able to find bones.
ดร.ดักนะคะศาสตราจารย์แห่งมหาลัยฮานอยเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ศึกษาเรื่องราวของเต่ายักษ์มาตั้งแต่ปี 1991 นะคะเขาบอกว่าเขาเองก็เคยพบเจอเต่ายักษ์ด้วยในปี 1991 แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเชื่อว่ามันน่าจะตายหมดแล้วล่ะ อย่างไรก็ตามเขายังมีความหวังว่ามันอาจจะเหลือสักหนึ่งตัวในทะเลสาบแห่งนี้ก็ได้ นอกจากนี้เขายังออกติดตามหาเต่ายักษ์ในที่อื่นอีกไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือจีนก็ตามนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้เจอเพียงแค่กระดูกของเต่ายักษ์เท่านั้นเองค่ะ
Dr. Duck has promised to protect the turtle, which he calls Great Grandfather. He believes the lake should remain a safe environment for the turtle. There is now a plan to clean up the lake so that the turtle will survive in real life as well as in the legend.
ดร.ดักเขาก็เลยสัญญากับตัวเองว่าเขาจะปกป้องสิ่งแวดล้อมของทะเลสาบแห่งนี้ไว้ ให้เต่าสามารถมีชีวิตได้อย่างแท้จริงเสมือนในตำนานนั่นเองค่ะ นักเรียนคะหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องราวของเต่ายักษ์แห่งทะเลสาบกันไปแล้ว ตอนนี้เราลองมาดูคำถาม Reading Comprehension กันบ้างค่ะ ข้อหนึ่งบอกว่า Why is the Hoan Kiem Turtle famous? นักเรียนตอบอะไรคะ ใช่แล้วค่ะคำตอบก็คือข้อ B นั่นเองค่ะ เพราะว่ามันถูกคิดว่าเป็นเต่าที่มีชื่อเสียงในตำนานนั่นเอง ไปดูข้อ 2 บ้างนะคะเขาบอกว่าจากตำนานนะ กษัตริย์เลลอยเนี่ยได้รับดาบศักดิ์สิทธิ์มาอย่างไร และคำตอบก็คือข้อ C นั่นเองค่ะ ได้รับมาจากพระเจ้านั่นเองนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ด็อกเตอร์เนี่ยคิดว่าเต่าน่าจะมีอายุเท่าไหร่แล้วคะ ข้อ C นั่นเองค่ะ เพราะด็อกเตอร์บอกว่าเขาคิดว่าเต่าที่เจอ1ใน3ตัวนั้นน่ะน่าจะเป็นเต่ายักษ์ในตำนานนั่นเอง และถ้าเป็นจริงนะ เต่าก็จะมีอายุอย่างน้อยถึง 550 ปีขึ้นไปเลยนั่นเองนะคะ ไปดูข้อ 4 บ้างนะคะ ด็อกเตอร์คิดว่าเต่าเนี่ยควรได้รับการปกป้องอย่างไรคะ And the answer is ใช่แล้วค่ะ โดยการปกป้องสิ่งแวดล้อมของทะเลสาบนั่นเอง Exercise ชุดที่ 2 นะคะเด็กๆ เป็นการจับคู่ noun suffix กับความหมายค่ะ คำที่ 1 นะคะ tourist ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ B นั่นเองค่ะ ไปดูคำที่ 2 บ้าง scientist ง่ายมากเหมือนกัน คำตอบคือข้อ E นั่นเองนะคะ คำที่ 3 แล้วค่ะ researcher นักศึกษาค้นคว้าวิจัย And your answer is A ค่ะ very good ไปดูข้อ 4 ค่ะ Emperor กษัตริย์เลลอยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ C ค่ะ ruler อันนี้หมายถึงผู้นำคำตอบข้อสุดท้ายแล้วข้อ D นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนเรื่องของเต่ายักษ์แห่งทะเลสาบกันไปแล้ว ได้เรียนเรื่องของการใช้ noun suffix แล้วก็รู้จักหน้าตาของ suffix แบบต่างๆไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมศึกษาเพิ่มเติมเรื่องของการใช้ suffix นะคะสำหรับวันนี้ thank you for watching. Have a nice day. Bye bye. See you next time.